สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอภินันท์เช่นเคยนะครับ ในการนำเอาหนังสือ Workbook นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับของ New Say Hello to หรือว่าหนังสือภาษาอังกฤษชั้นป .2 นะครับ วันนี้หน้าที่ 2 แล้วนะครับ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 2 กันนะครับคำสั่งบอกว่า read and match read read นะครับแปลว่าอ่าน and แปลว่าและ match แปลว่าจับคู่นะครับ นี่คือคำแปล Match the sentences with the pictures. Write number 1 2 3 in the boxes. Match นะครับจับคู่ the sentences ก็คือประโยคหลาย ๆ ประโยค with กับ the pictures รูปภาพหลาย ๆ รูปภาพ และแล้วก็ให้ write number นะครับ คือให้เขียนตัวเลข1ถึง3 in the boxes ในรูปสี่เหลี่ยมคือรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ให้เขียนหมายเลข 1 ถึงหมายเลข 3 นะครับ ให้มัน match กับรูปภาพนะครับนะนี่นะคุณครูเขียนคำแปลให้แล้วนะครับ นี่คือคำแปล จับคู่ประโยคต่างๆ กับรูปภาพ เขียนหมายเลข1ถึง3ลงในรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ภาพแรกนะครับ คนนี้พูดว่า I am seven I am seven เนี่ยนะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ I แปลว่าฉัน am นะครับ นี่คือตัวย่อนะ ตัวย่อมาจาก am เนี่ยคุณครูเขียนกับเมาส์นะครับนะ อาจจะดูไม่สวยนะครับ am แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ seven แปลว่า 7 ฉันเป็น 7 นะครับ ฉันอยู่ 7 ไม่ได้อยู่แล้ว ฉันคือ 7 ก็ไม่ได้ ฉันเป็น 7 ฉันเป็น 7 ในที่นี้นะครับนะ นี่คือครูแปลตามคำศัพท์นะบอกแล้วตามอักษรวิ่งนะครับนะ ครูไปนันนี่สอนให้แปลตามคำศัพท์นะครับ และจับมาเขียนให้ทุกประโยค พร้อมด้วยโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ แต่พอมาเขียนเป็นประโยคก็เลยเขียนว่า ฉันอายุ 7 ปีนะครับ อยู่ๆฉันเป็น 7ยังไม่ได้นะครับนะไม่เข้าใจ ก็เลยต้องแปลว่าฉันอายุ 7 ปีเพราะฉันอายุ 7 ปีหมายเลข1นะครับนำไปเขียนในภาพไหนครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้ 8 นะครับ เทียน 8 เล่ม 1 2 4 5 6 7 นี่นะครับ เทียน 7 เล่ม เพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนหมายเลขอะไรครับ เขียนหมายเลข1ลงไป เอาเป็นว่าคุณครูไม่เขียนให้นะครับให้นักเรียนก็เขียนเองนะ ด้วยเหตุที่ไม่เขียนให้นี่เพราะว่าให้นักเรียนต้องการฟังให้จบนะครับ เดี๋ยวนักเรียนคนที่ไม่ฟังให้จบเนี่ยมาถึงเห็นข้อ 2 นี่ตอบหมายเลข1เขียนเลข1ลงไปเลย เอาเป็นว่าตรงนี้เขียนเลข1นะครับ แต่คุณครูไม่เขียนให้ ผมไม่ว่ากันนะครับนะ เพราะสไตล์การเฉลยแบบฝึกหัดของคุณครูพี่นันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือต้องการให้นักเรียนเข้ามาดูเฉลยให้จบนะครับนะจะได้เข้าใจไม่ใช่เข้ามาถึงเปิดปั๊บเห็นเขียนไว้แล้วลอกเลย โดยที่ไม่ฟังก็จะไม่เข้าใจ โอเคครับ ภาพที่ 2 เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยพูดว่า I am eight นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนะ ไม่ต้องอธิบายซ้ำเหมือนเมื่อกี้นะครับ I แปลว่าฉัน am แปลว่าเป็นนะครับ eight แปลว่า 8 ฉันเป็น 8 หรือว่าฉันคือ 8 ในที่นี้คือฉันอายุ 8 ปีหรือ 8 ขวบนะครับ ก็นับเทียนนะครับนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็ใส่หมายเลข 1 ลงไป ตรงนี้นะครับนะตรงนี้เขียนหมายเลข 1 ส่วนตรงนี้นะครับ ฉันอายุ 7 นะครับ 1 2 3 เดี๋ยวนะ 1 2 4 5 6 7อ๋อตรงนี้ 7 โทษทีนะครับ ตรงนี้นะครับ 7 เล่มก็เขียนหมายเลข 1 ส่วนผู้หญิงนะครับ อายุ 8 ขวบ 3 4 6 3 4 5 6 7 8 ก็นำหมายเลข 2 มาเขียนตรงนี้นะครับนะเขียนตรงนี้นะครับ หมายเลข 2 เขียนตรงนี้นะ เพราะ 8 ขวบนี่มาอยู่เทียน 8 เล่ม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ I am six ฉันอายุ 6 ปีหรือ 6 ขวบ ก็ใส่หมายเลข 3 ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนับเทียนแล้วได้ 6 พอดี โอเคไหมลูกเข้าใจตามนี้นะครับนะ ก็เป็นนั้นว่าจบแล้วนะครับ หน้าที่ 2
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.